Unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle, to the top.
ครับผมก็สวัสดีนะสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมยีนอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ครับผมก็มีสิ่งแปลกใหม่อีกแล้ว ทุกคนก็คือเป็นสนาม อ่าที่ใหม่ๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการนะครับ I am Scooter นั่นเองนะครับ ทุกคนวันนี้ครับผมผมมานะอยู่ที่สนามนะครับผมอ่อนนุชหกสิบสาม ครับผม SW สิบสาม นั่นเองนะครับทุกคนสถานที่แห่งนี้ครับเหมือนเป็นสถานที่มีเจ้าของนะครับและเจ้าของนะครับผมเขาก็ได้สร้างอุปกรณ์นะครับผมสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมหลากหลายอุปกรณ์เหมือนกันด้วยเนื้อมือของแบบของเด็กสเก็ตด้วยกันนะครับผมก็มีหลากหลายมากนะผมอุปกรณ์ก็อาจจะแบบว่า คลาสสิก handmade นิดนึงนะครับผมที่นี่นะครับผมก็จะเป็นแหล่งรวบรวมของรถนะครับผมมีบาร์ด้วยนะครับผมบาร์แบบขายแบบน้ำเครื่องดื่มนะครับมีที่ออกกำลังกายนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่สังเกตได้ชัดเลยนะครับผมรูปภาพบนกำแพงนั่นคือกราฟฟิตี้นั่นเองนะครับผมเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะทุกคนส่วนอ่าราคานะผมค่าเข้าเล่นนะที่นี่เก็บค่าเข้าเล่นกันด้วยนะทุกคนท่านละห้าสิบบาทตลอดทั้งวันเลยนะครับผมสำหรับเด็กนะผมยี่สิบบาทเท่านั้นครับผมทั้งวันนะทุกคน ไม่มีกำหนดเวลานะครับผม แต่อาจจะมีแบบเจ้าของเขาไปธุระอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปิดเร็วเขาอาจจะแจ้งลูกค้าล่วงหน้า หรือว่าคนมาเล่นล่วงหน้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าด้านในนะครับผมจะมีอุปกรณ์ประเภทไหนบ้างนะครับผมและภายในรอบๆอย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังตอนแรกจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปดูกันทุกคน
She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling
ตอนนี้นะผมเข้ามาอยู่ด้านในโกดังแห่งนี้แล้วนะผมเราจะเรียกกันว่าโกดัง SW สิบสาม นะครับผมอ่อนนุชหกสิบสาม นะครับผมตอนนี้นะภายในนะทุกคนทุกคนจะเห็นกราฟฟิตี้เต็มไปหมดเลยนะผมแล้วก็บ่อครับผมเรียกว่าบ่อแล้วกันเนาะให้มันทำความเข้าใจง่ายนะบ่อสำหรับเล่นเซิร์ฟหรือเล่นประเภทกีฬาอื่นๆนะแต่สำหรับที่นี่ผมว่ามันไม่เหมาะกับกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ เท่าไหร่นะทุกคนนะแต่สกูตเตอร์นี่ยังเหมาะนะเพราะว่ายังมีพื้นที่ไถพื้นที่จบนะครับผมแต่ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยค่อนข้างคันใหญ่นะครับผมแล้วอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับอาจจะเล่นไม่ถนัดนะผมก็ไม่แนะนำให้มาดีกว่านะครับส่วนใหญ่ถ้าจะเล่นสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตก็แนะนำให้มาเล่นที่นี่กันนะครับผมอุปกรณ์ทุกคนดูข้างหลัง น่ะคลาสสิกไหมทุกคนเอารถมาทำตกแต่งนะมีบ่อนะอุปกรณ์ทุกอย่างจะเป็นไม้นะยกเว้นบ่อนะจะเป็นปูนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมีฝั่งนู้นนะผมทะลุกำแพงเข้าไปเขาทำแล้วตอนนี้ยังยังไม่เสร็จนะทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองดูแบบคร่าวๆกันก่อนตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ด้านหน้าครับมีตัวส่งเยอะมากมีเหล็กเหล็กมีบล็อกเตี้ยสูงนะครับผมให้ทุกคนได้ฝึกกันนะผมใครที่สนใจนะก็มาฝึกที่นี่ได้มาเล่นที่นี่ได้นะผมค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าสิบครับผมเด็กยี่สิบเท่านั้นเดี๋ยวผมขอตัวทุกคนไปเล่นก่อนดีกว่านะอาจจะเล่นเบาๆนะผมนะไปดูกันทุกคน
Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the
ครับ ผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมหมดทุกอย่างในเรี่ยวแรงไม่เหลืออะไรแล้วนะทุกคนสถานที่แห่งนี้ครับผมผมก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้ไปทดลองเล่นแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยเพราะว่า คือถ้าตรงๆคือสำหรับตัวผมผมว่ามันสั้นไปนะครับมันมันแคบไปหน่อยแล้วก็สั้นพอเราเล่นตัวหนึ่งเล่นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะลงมาปุ๊บเงี้ยมันก็ถึงชนกันชนกำแพงแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับผมเซิร์ฟสเก็ตที่เล่นด้วยเล่นเล่นแบบไม่ต้องเร็วมากผมว่าโอเคอยู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมก็ลองเข้ามาลองเล่นกันได้นะผมค่าใช้จ่ายนะครับผมผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กยี่สิบบาทตลอดทั้งวันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องฝากด้วยนะครับผมฝากช่อง YouTube นะครับผม Go Scooter นะครับผมนัดในกู๊ดนะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางการพูดคุยการสนทนากันอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือ Facebook นั่นเองนะทุกคนกลุ่มนะครับ Scooter Stunt Thailand นั่นเองนะครับผมเข้ามาพบปะพูดคุยกันได้นะครับผมปรึกษาเกี่ยวกับกีฬาประเภทสกูตเตอร์ได้นะครับผมจะมีพี่ๆคอยตอบนะครับผมคนที่มีความรู้หลายๆคนนะผมก็จะมาช่วยกัน ให้คำปรึกษาได้อย่างดีเลยนะครับผมทำให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสกูตเตอร์มากขึ้นด้วยนะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มครับผมฝากไว้ด้วยนะกลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่พาทุกคนนะไปท่องเที่ยวหลากหลายมากมายนะไม่ว่าจะสถานที่นั้นมี park หรือเปล่า park คืออุปกรณ์สกูตเตอร์สเก็ตบอร์ดจะมีหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าเราได้ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราเอาสกูตเตอร์ไปด้วยในทุกๆที่อยู่แล้วนะครับผมนั่นคือ Go Scooter นั่นเองนะครับผมชื่อกลุ่มว่า Go Scooter นะครับผมก็ฝากติดตามนะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับผม SW 13 นะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าครับผมจะไปที่ไหนต่อก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
Unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle, to the top.